มาแล้วจ้าวันนี้เอาใจวัยรุ่นกระบะซิ่ง ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดี ต้องคันนี้เลย isuzu dmax 4 ประตู 1.9 เกียร์ออโต้ปี 2021 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซติกนะคะเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรสาขา4เต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มาแนะนำคันนี้นะคะ เอาใจวัยรุ่นกระบะซิ่งกันเลยนะคะ เป็น isuzu 4 ประตูนะคะ ปี 2021 เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่าว่ารถคันนี้นะคะ สวยและซิ่งแค่ไหนนะคะเราเริ่มจากสีก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะจ๊ะเป็นสีนี้เลยนะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้านเราเลยนะคะ เพราะว่าสีมันแบบว่าดูแลทำความสะอาดง่ายและก็สวยใส่แม็กนี่เข้ากันเลยนะคะ สวยมากหล่อมากคันนี้ สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของล้อกันบ้างนะคะคันนี้นะคะจะเป็นล้อเวลนะคะ แบบนี้เลยหล่อๆซิ่งๆเลยนะคะ ยางก็ดอกแน่นๆเลยนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญเลยนี่โหลดมาให้เรียบร้อยจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทางร้านเรานะคะจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายของเขากันบ้างนะคะ นี่เลยมีค้ำท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นสไตล์รถซิ่งนะคะ แล้วก็กรอบป้ายนะคะ ก็เป็นรถซิ่งเลย อันนี้คู่กันสีเดียวกันเลยหล่อมากๆเลยจากคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในของเขาเนี่ยเป็น4ประตู ข้อดีของ4ประตูนะคะ คือเราสามารถขนคนไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ และที่สำคัญขนของได้อีก ซึ่งมีกระบะหลังด้วยนะคะ กระบะ4ประตูมีทั้งกระบะขนทั้งของขนทั้งคนไม่ได้มีแค่ซิ่งอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเรามาว้าวตรงความซิ่งกันดีกว่าว่าซิ่งแบบไหนบ้างนี่เลยเริ่มจากวัดบูธเลยนะคะ วัดบูธของเรามีให้2 4 6 ตัวเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มสุดๆ ยังไม่หมดเท่านั้นนี่เลย เครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะคะคันนี้มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าที่สำคัญเลยเกียร์ออโต้ขับสบายๆเลยนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญไม่แค่ 40,000 เท่านั้นจ้ะเดี๋ยวเราไปฟังราคาและโปรโมชั่นกันค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเจ้า isuzu dmax 4 ประตูนะคะ รถอเนกประสงค์คันนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะซิ่งด้วยนะคะคันนี้ราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะคะ ตลอดสัญญานะคะ ที่สำคัญนะคะที่ร้านเรานะคะ มีใบการันตีนะคะ ตรวจรถจากบริษัทชั้นนำนะคะ ได้มาตรฐานระดับ 5 ดาวนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ มาได้เลยที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขา 4 นะคะ หรือโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0619063333 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ